พ่อบ้านราชาปีศาจตอน 262เออเอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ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  บ้าบ้าเอ้ยแบบนี้ถ้าข้าโดนทีเดียวได้ตายแน่ คิดหนีเลย เออ เอ๊ะ <laughs> หืมวรยุทธ์ปีศาจ ร้ายกาจไม่เบานี่ <laughs> พวกเจ้าคงไม่คาดหรือคาดไม่ถึงนะสิ ว่าท่านปู่ของเจ้าคือผู้ฝึกวรยุทธ์ปีศาจ และนี่วรยุทธ์ปีศาจขั้นสูงไม้เท้ากระดูกกลืนวิญญาณ ข้าจะให้มันกลืนกินวิญญาณพวกเจ้าทั้งหมด <laughs> เป็นไง เริ่มกลัวแล้วสิท่า <laughs> เฮ้อปัญญาอ่อน ว่ายังไงนะ นี่เจ้ากล้า ปากดีเหรอฮะ ก็ได้ งั้นวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา เดี๋ยวข้าจะทำให้รู้ซึ้งเอง วรยุทธ์ปีศาจที่แท้จริงมันเป็นยังไง กองเล็บปีศาจมังกร อะไรกัน เอ๊ะ ฮึ ช้าก่อน ช้าก่อน ข้าขอยอมแพ้ ปล่อยข้าไปเถิด <laughs> ตอนทำไม่คิดทีนี้จะมาร้องขอชีวิตกันเหรอ สายไปแล้วเว้ย พี่น้องของข้าพี่ใหญ่กำลังจะตายแล้วมาช่วยข้าที ใครมันกล้ามาแตะต้องพี่ชายของพวกเรากัน พวกข้ามาแล้ว เอ๊ะ หืม <laughs> พี่น้องของข้าอยู่ที่นี่แล้ว เป็นไงล่ะพวกเจ้า เริ่มหวั่นๆละสิ หากเริ่มกลัวก็จงยอมแพ้ซะ และข้าอาจจะอยากไว้ชีวิตพวกเจ้าก็ได้ เจ้าโง่นั่นดูท่าจะเจ็บและไม่จำ ตอนนี้ยังจะมาทำผยองอีก ผู้อาวุโสหลี่ เพื่อมนุษยชาติ ดูท่าคงต้องเก็บกวาดขยะพวกนี้แล้ว เห็นแล้วมันรกหูรกตาจริงๆ พ่อบ้านจั่ว แบบนี้มันคงไม่ง่ายซะแล้วสิ เจ้าพวกนั้นไม่แน่ว่าอาจจะเป็นจตุปีศาจที่ถูกจองจำไว้ที่หุบเขาแห่งนี้ โดยพวกนิกายปราบอสูร หืม เอ๊ะ อะไรนะ พวกมันเป็นนักโทษของนิกายปราบอสูรเหรอ แต่ก็ไม่เห็นพวกมันจะถูกจองจำหรืออะไรเลยนี่ แล้วจะเรียกว่าจองจำได้ยังไง <laughs> ความจริงแล้ว พวกเราคือผู้ปลูกฝังวรยุทธ์ปีศาจในตำนาน ทุกคนกล่าวขานกันว่าท่านจตุปีศาจผู้เกรียงไกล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  กัดลิ้นเหรอ อะไรของพวกเจ้าบ้านนี่กัน ไม่เข้าใจเลยพวกปีศาจมีตัวบ้าๆบอๆแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย ผู้อาวุโสหลี่ข้าก็ยังเชื่อว่าเพื่อมนุษยชาติแล้ว คงปล่อยพวกมันไว้ไม่ได้ ตอนนี้ข้าพอจะเข้าใจแล้ว ว่าทำไมนิกายปราบอสูรถึงจับพวกบ้านี่มาโยนทิ้งไว้ที่หุบเขานี้ ข้าละนะไม่อยากเห็นเจ้าปีศาจปัญญาอ่อนนี่แม้แต่วันเดียว พ่อบ้านจั่ว อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกของมันมาหลอกได้ เจ้าสี่ตัวนี้ครั้งหนึ่งเคยสร้างความโกลาหลให้กับอาณาจักรเทียนอยู่มาแล้ว ถ้าวันนี้พวกมันร่วมมือกันไม่แน่ว่า เช่นนั้นข้าจะรอดู พี่ใหญ่พวกนั้นดูจะเก่งนะ ทางที่ดีเรารีบหนีกันก่อนดีไหม เจ้าบ้านี่อย่ามัวแต่ขี้ขลาด ถ้ายังปอดแหกอยู่ข้าจะไม่พาเจ้ามาแล้ว และพี่ใหญ่พวกเราก็โดนพวกมันทำร้าย แล้วจะปล่อยผ่านไปได้ยังไงล่ะ ดูสิ ดูท่าหนึ่งในจำพวกนี้ยังพอมีสักตัวที่ดูเป็นปีศาจอยู่บ้างสินะ และถึงเราอาจจะแก้แค้นพี่ใหญ่ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็อาจไปไถ่ตังค่าชดเชยจากเจ้าระดับนักรบนั่นไง เอ๊ะ หืม โอ้ย ข้าผิดเอง พวกมันก็ปัญญาอ่อนทั้งกลุ่มเลย พวกมันไม่รู้สาเหตุที่พี่ใหญ่ของพวกมันบาดเจ็บจริงๆหรือ บัดซบเอ้ย ข้าไม่ได้เรียกพวกเจ้ามาทะเลาะกัน แต่ให้มาช่วยข้าสู้ ข้าจะเป็นแนวหน้าให้เอง พวกเจ้าทั้งหมดตามข้ามา ข้ามัน แล้วไหนเจ้าถึงไม่ตามมาช่วยกันฟะ มาเต้นแรงเต้นกาเชียร์ทำหาอะไร ใช่น้องสาม เจ้าต้องมาช่วยไถเงินเอาค่าชดเชยก่อนดิเฟ้ย ใจเย็นก่อนสิพี่ใหญ่ เราถูกทำร้ายนะ เราต้องหาทางเอาคืนก่อนสิฟะ น้องซี่ เจ้าก็เอาแต่ปอดแหกทำให้พวกเรากลัวไปด้วยเลยเห็นไหม ถูกต้อง ถ้าแบบนั้นเราก็ไม่ได้เงินชดเชยด้วยนะเฟ้ย ผู้อาวุโสหลี่ นั่นนะที่ท่านกังวลว่ามันจะแข็งแกร่ง เออ เออ ก็คิดว่าพวกมันน่าจะ เหอะ โอ้ย ช่างมันเถอะ